จับตาวันพิพากษา วุฒิสภาสหรัฐเตรียมโหวตกฎหมายคริปโต 15 มกรานี้ อีกเพียง 9 วันเท่านั้น ตลาดคริปโตทั่วโลกกำลังหยุดหายใจ รอการตัดสินครั้งประวัติศาสตร์ของวุฒิสภาสหรัฐ ที่จะลงมติร่างกฎหมายโครงสร้างตลาดสินทรัพย์ดิจิทัล ซึ่งอาจพลิกโฉมหน้าอุตสาหกรรมไปตลอดกาล ความชัดเจนที่ทุกคนรอคอยกำลังจะมาถึง ร่างกฎหมายสำคัญฉบับนี้ หรือที่รู้จักในชื่อ Clarity Act จะเข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมาธิการธนาคารวุฒิสภาในวันที่ 15 มกราคมนี้ ก่อนจะเข้าสู่การโหวตเต็มสภาต่อไป โดยมีประเด็นชี้เป็นชี้ตาย 3 หัวข้อหลักที่ต้องจับตาอย่างใกล้ชิด 1. การจำแนกประเภทโทเค็น ประเด็นที่ถกเถียงกันมานานว่าจะจัดประเภทสินทรัพย์ดิจิทัลเป็นหลักทรัพย์หรือสินค้าโภคภัณฑ์ จะถูกกำหนดให้ชัดเจนเสียที ซึ่งจะส่งผลโดยตรงต่อขอบเขตอำนาจการกำกับดูแล ระหว่าง SEC และ CFTC 2. กรอบกำกับดูแล Stablecoin ร่างกฎหมายนี้จะวางกฎเกณฑ์สำหรับผู้ออกเหรียญ Stablecoin เป็นครั้งแรกในสหรัฐ โดยอาจกำหนดให้ต้องมีสินทรัพย์ค้ำประกันในอัตรา1ต่อ1ด้วยเงินสด หรือสินทรัพย์สภาพคล่องสูง และต้องเปิดเผยข้อมูลเงินสำรองอย่างโปร่งใส 3. การกำกับดูแล Exchange ตลาดซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัล โบรกเกอร์ และผู้บริการต่างๆ จะต้องอยู่ภายใต้กฎระเบียบที่เข้มงวดมากขึ้น เพื่อยกระดับการคุ้มครองนักลงทุน และป้องกันการฟอกเงิน การมาถึงของกฎหมายฉบับนี้ ถือเป็นสัญญาณบวกครั้งใหญ่ ที่สถาบันการเงินและนักลงทุนรายใหญ่รอคอย ความชัดเจนทางกฎหมายจะเปิดประตูให้เม็ดเงินมหาศาลไหลเข้าสู่ตลาด และอาจเป็นจุดเริ่มต้นของวัฏจักรขาขึ้นครั้งใหม่ในปี 2026 อย่างไรก็ตาม ตลาดจะต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้ทั้งในแง่ของวุฒิภาวะ และความยืดหยุ่นเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ นี่คือจุดเปลี่ยนที่อาจกำหนดอนาคตของตลาดคริปโตในทศวรรษหน้า คุณคิดว่ากฎหมายฉบับนี้จะส่งผลกระทบในตลาดในทิศทางใด ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญในโลกคริปโต